เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สิบหก ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่ส่งผลให้วัฒนธรรมไทยมีความคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียน ข้อที่หนึ่ง การพึ่งพาธรรมชาติและความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ ข้อที่สอง การรับอิทธิพลจากแหล่งอารยธรรมอินเดียและจีน ข้อที่สาม การมีภูมิประเทศและภูมิอากาศคล้ายคลึงกัน ข้อที่สี่ การปรับตัวรับมือลัทธิล่าอาณานิคม ข้อที่ห้า การมีตระกูลภาษาร่วมกัน โจทย์เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่นะ ปัจจัยที่ส่งผลให้วัฒนธรรมไทยมีความคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียน ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยมีอะไรบ้าง อาเซียนมีทั้งหมดสิบประเทศนะ ได้แก่ไทย ขอเขียนตัวย่อแทนแล้วกันเนาะ จะได้เร็วๆ ไทย สิงคโปร์ มาเล เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโด บรูไน ลาว พม่า กัมพูชา ครบอย่างสิบประเทศ หนึ่ง ทั้งหมดนี้สิบประเทศนะ อยู่ในภูมิภาคอาเซียน อันนี้จะควรควรจะต้องจำให้ได้นะ เพราะว่าอาเซียนก็เป็นหนึ่งในข้อสอบหลักๆที่ออกบ่อยเหมือนกันนะ ต่อมาเขาบอกว่าช้อยหนึ่ง การพึ่งพาธรรมชาติและความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ ข้อนี้ก็ถูกนะ เพราะว่าประเทศไทยอย่างที่เราเห็นกันวัฒนธรรมไทย ก็มีการเชื่อทางบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อเรื่องศาสนา พิธีกรรมทางพุทธศาสนา ก็คล้ายคลึงกับเขมรเหมือนกันนะบ้านเราอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าถูก ต่อมาการรับอิทธิพลจากแหล่งอารยธรรมอินเดียและจีน เรามาดูอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียก่อน อินเดีย เราได้รับอะไรมาจากอินเดียบ้าง หนึ่ง การใช้ภาษาบาลีสันสกฤต สอง การใช้เครื่องเทศปรุงอาหาร หรือการใช้เครื่องเทศเป็นส่วนผสมนะ ต่อมาการปกครองแบบเทวราชา ต่อมากฎหมายพระมนูธรรมศาสตร์ อันนี้ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะ ในหัวข้อของประวัติศาสตร์ ควรจะจำให้ได้นะ ว่ากฎหมายพระมนูธรรมศาสตร์ มาจากอารยธรรมอินเดีย ต่อมาวรรณคดี วรรณคดีก็อย่างเช่น พวกนิทานพุทธชาดก หรือรามเกียรติ์นะ สถาปัตยกรรม อันนี้ก็เป็นตัวเด่นชัดได้เลยนะ อย่างเช่นรูปนี้รู้จักไหมคืออะไร รูปนี้นะคือนครวัด ในประเทศกัมพูชา ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมอินเดียนะ ในการสร้างนครวัดเนี่ย ต่อมาอันนี้คือบุโรพุทโธในอินโดนีเซีย รูปนี้คือเจดีย์ชเวดากองที่พม่านะ ก็ได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะถูกแล้วครึ่งหนึ่งถูกไหม ต่อมามาดูอารยธรรมจีน อารยธรรมจีนมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เครื่องปั้นดินเผา การเดินเรือ สมัยก่อนนะ ประเทศจีนส่งเรือสำเภามาค้าขายกับประเทศไทยบ่อยมากเลยนะ แล้วไทยบางทีก็ส่งของบรรณาการไปให้จีนนะ ทางเรือสำเภา ต่อมาวรรณกรรมที่รู้จักกันเยอะๆก็คือสามก๊กหรือไซอิ๋วพวกนี้นะ ต่อมาก็คือการไหว้บรรพบุรุษการกินเจอะไรพวกนี้ก็มาจากอารยธรรมของจีนนะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองการรับอิทธิพลจากแหล่งอารยธรรมอินเดียและจีน ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ต่อมาการมีภูมิประเทศและภูมิอากาศคล้ายคลึงกัน ประเทศในอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่คือไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ติดกันไปหมดเลยอย่างไทยก็อยู่ติดกับพม่าลาว ลาวก็อยู่ติดกับเวียดนามอะไรอย่างงี้นะ ไทยก็ติดกับมาเลเซียอีก มาเลเซียก็ติดกับสิงคโปร์ คือมันก็จะติดกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นภูมิประเทศมันจะต้องคล้ายๆกันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน ภูมิอากาศก็จะคล้ายคลึงกันเหมือนกัน เพราะว่าอยู่แถวๆเส้นศูนย์สูตรเหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูก ต่อมาข้อที่สี่ก็คือการปรับตัวรับมือลัทธิล่าอาณานิคม ลัทธิล่าอาณานิคมคืออะไร ลัทธิล่าอาณานิคมคือการที่ชาติมหาอำนาจในยุโรปเริ่มออกเดินทางนะสำรวจดินแดนต่างๆไปทั่วโลก แล้วก็เข้ายึดครองพื้นที่ เอาทรัพยากรของชาติอื่นๆมาเป็นของตน ตั้งถิ่นฐานในประเทศอื่นๆ แล้วก็ ก็คือทำตัวเป็นเจ้าของประเทศอื่นๆเลยนะ ซึ่งอันนี้เราควรจะจำให้ได้นะ อย่างเช่นประเทศในอาเซียนเนี่ย ทุกประเทศเลยนะ ล้วนตกเป็นเมืองขึ้น หรือล้วนตกอยู่ในของลัทธิล่าอาณานิคมนะ ยกเว้นประเทศไทยนะ ยกเว้นไทยนะที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร อย่างเช่น อาณานิคมของอังกฤษมีอะไรบ้าง อาณานิคมของอังกฤษก็จะมีพม่า มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไนนะ อาณานิคมของฝรั่งเศสมีอะไรบ้าง ก็จะมีกัมพูชา ลาว เวียดนาม จริงๆหลักๆเนี่ยอาณานิคมของสองอันเนี้ย ออกข้อสอบบ่อยนะ ควรจะจำให้ได้ แต่อีกอันนึงที่รู้ไว้หน่อยก็ดีก็คือฟิลิปปินส์อย่างนี้ตกเป็นของ สเปนนะ แล้วต่อมา ก็ค่อยเป็นของอเมริกา อย่างอินโดเป็นของเนเธอร์แลนด์ เพราะฉะนั้น ต่อมาข้อที่ห้า เพราะฉะนั้นข้อที่สี่ก็ถูกนะ ต่อมาข้อที่ห้า การมีตระกูลภาษาร่วมกัน อันเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องจำตระกูลภาษาให้ได้นะ เพราะกลุ่มภาษามันเยอะมากอะไรเงี้ย เราไม่มีทางจะจำได้หมดอยู่แล้ว เรามารู้ก่อนว่าตระกูลภาษาคืออะไร ตระกูลภาษา คือการที่กลุ่มภาษาที่มีวิวัฒนาการมาจากภาษาบรรพบุรุษร่วมกันนะ คือมีวิวัฒนาการ ร่วมกัน กับภาษาบรรพบุรุษ ซึ่งอย่างไทยอ่ะก็ได้รับอิทธิพลมาจากบาลีสันสกฤตเหมือนกัน แต่อันเนี้ยเราใช้ common sense ดูเลยก็ได้นะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปจำกลุ่มภาษานะ อย่างภาษาไทยก็มีภาษาไทย เวียดนามก็ใช้ภาษาเวียดนาม ซึ่งมันคล้ายกันไหมอ่ะอย่างเงี้ย มันก็ไม่คล้ายกัน สิงคโปร์ก็ใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าเนี่ย ไม่ใช่ปัจจัยที่ส่งผลให้วัฒนธรรมไทยมีความคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียนเลยถูกไหม เพราะภาษามันต่างกันเลยแบบไม่ได้ใช้คล้ายๆกันด้วยนะ ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อที่ห้า การมีตระกูลภาษาร่วมกัน ข้อที่สิบหกตอบข้อห้าค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ยด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย